ที่ประเทศจีนนะ มีคุณตาคนหนึ่งอายุแปดสิบเจ็ดปี ก็อายุยืนใช้ได้นะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยอะไร ชีวิตก็สุขสบายดีนะ เพราะว่าลูกเนี่ย ส่งเงินมาให้เป็นประจำ ลูกเนี่ยอยู่คนละเมืองกับพ่อนะ แต่ก็ส่งเงินมาให้ไม่ขาด แต่วันหนึ่งเนี่ยลูกได้ทราบว่าพ่อเนี่ย กำลังหาคู่ พ่อนี่ไป จ้าง พ่อสื่อมาช่วยหาคู่ให้ ลูกรู้ก็ โกรธนะ ไม่พอใจอย่างแรงว่า เห็นว่าเนี่ยพ่อก็อายุมากแล้ว ยังอยากจะมีเมียกันเนี่ย ก็ คัดค้าน ว่าพ่อนี่ก็อายุมากขนาดนี้แล้วจะเอาเมียไปทำไม พ่อก็ยืนกรานนะว่า อยากจะมีเมีย ลูกก็เลยยื่นคำขาดว่าถ้ามี ก็จะไม่ส่งเงินไปให้ บ้านที่อยู่ ลูกก็ไม่ส่งเงินค่าเช่าให้แล้ว แล้วจะส่งพ่อไปบ้านพักคนชรา โอ้พ่อก็เสียใจมากเลย พ่อสื่อนี่ก็ พยายามนะ ช่วยเหลือ คุณตา จะทำยังไงนะแกก็ถ่ายวิดีโอ เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน ของคุณตา ว่าคุณตาเนี่ยอยู่คนเดียว ทั้งวันเลย หงอยเหงา ชีวิตนี่แห้งแล้ง ก็เลยอยากจะมีคู่ เพราะว่าภรรยาก็ตายไปนานแล้ว อยากจะมีคู่ชีวิตเป็นเพื่อนคุย เพราะว่าชีวิตนี่มัน แต่ละวันเนี่ยมีกินมีใช้ก็จริงแต่ว่าเหงา พอลูกเห็นวิดีโอที่พ่อสื่อถ่าย ความเป็นอยู่ของพ่อนี่ก็ เห็นใจเลยนะ เข้าใจความรู้สึกของพ่อนะว่าเหงา ไม่มีชีวิตชีวาเลย ก็ก็เลยเข้าใจว่าทำไมเนี่ยพ่ออยากจะ มีคู่ มันไม่ใช่เป็นความต้องการทางเพศแต่มันเป็นการต้องการคู่ชีวิต เอาไว้พูดคุยกันในวัยชรา ก็เลยยอมนะ ยอมไม่ค้านละ พ่ออยากจะมีคู่ชีวิตก็ยอม เพราะว่าลูกเองเนี่ย ก็ไม่ได้มีเวลาดูแลหรือแม้กระทั่งพูดคุยกับพ่อเท่าไหร่เพราะว่า อยู่กันคนละเมือง เรื่องนี้ก็ จบลงด้วยดีนะ ก็คือคุณตาก็ได้คู่ชีวิต ที่ถูกใจเพราะว่าพ่อสื่อก็ไปหามา ผู้หญิงนี่ก็ เป็นม่ายเหมือนกันนะ ตอนที่ลูกของฝ่ายผู้หญิงเนี่ยรู้ว่า แม่ของตัวเนี่ยจะ ไปแต่งงานใหม่นี่ก็ค้านเหมือนกัน แต่ตอนหลังก็เข้าใจว่าแม่ของตัวเองก็เหงาเหมือนกัน อยากจะมีคู่ชีวิต ก็เลยยอม เรื่องนี้ก็ จบลงด้วยดี เฉพาะตอนนี้นะ ก็คือว่าคุณตาคุณยายก็ สมปรารถนา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ คนที่มี พ่อแม่วัยชรานี่ก็ควรจะทราบเอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนแก่เนี่ย แม้จะมีลูกนะ แต่บางครั้งมีก็เหมือนก็ไม่มีเพราะว่า ต่างคนต่างอยู่ อย่าว่าแต่ลูกไปทำงานต่างเมืองเลยบางทีลูกอยู่ในบ้าน เดียวกับพ่อแม่แต่ว่าก็แทบไม่ได้คุยกันเลย คนแก่เดี๋ยวนี้เหงามากนะ ไม่เหมือนสมัยก่อน หรือไม่เหมือนคนแก่ในชนบท คนแก่สมัยก่อนเนี่ยแก่แล้วก็ยังมีเพื่อนมี มีมิตร อยู่ในเมืองก็ไปเล่นหมากรุก ไปคุยกับเพื่อนวัยเดียวกันที่ร้านกาแฟ แต่เดี๋ยวนี้ อยู่กัน ต่างคนต่างอยู่ คนแก่ก็อยู่ทาวน์เฮาส์ เพื่อนฝูงที่เคยสมาคมด้วยกัน ก็กระจัดพัดพรายไปหรือบางทีก็ตาย ในชนบทเนี่ยก็ยังดีนะ ที่ยังมีเพื่อน แล้วก็มีครอบครัวมีลูกกันหลายคน ลูกก็ อยู่กับ พ่อแม่ แต่เดี๋ยวนี้ลูกก็ไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อแม่แล้ว แต่ยังดีนะ เอาหลานมาฝากให้พ่อแม่เลี้ยง ถึงแม้จะเป็นภาระแต่ว่ามันก็ทำให้พ่อแม่นี่หายเหงา และที่สำคัญคือมีเพื่อนบ้าน แต่ทีนี้ในชนบทนี่ คนแก่ก็ ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับคนแก่ในเมืองนะก็คือเหงา หลายคนก็เลือกที่จะหาทางออกด้วยการมีคู่ชีวิต ซึ่ง ก็ ถือว่าโชคดีนะถ้าได้เจอคนที่ถูกใจคุยกันรู้เรื่อง แต่ถ้าได้คนที่ แตกต่างกันมากแล้วเข้ากันไม่ได้นี่ก็ แทนที่จะได้ความสุข ก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา เป็นเรื่องเป็นราว แต่แม้จะได้คนที่ถูกใจมาเป็นคู่นะ สิ่งหนึ่งที่ต้องไม่ลืมคือว่า สักวันหนึ่งก็ต้องแยกจากกัน ยิ่งได้คนที่ถูกใจมากเท่าไหร่ นะ อาจจะมีความสุข กว่าคู่อื่นๆ แต่พอ คนใดคนหนึ่งล้มหายตายจากไป จากที่เคยอยู่บนสวรรค์นี่ก็เหมือนกับลงนรกเลยนะ คนที่โชคดีได้คู่ที่ถูกใจนี่ มันก็โชคดีชั่วคราวนะเพราะว่า ถึงเวลาที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจากไปนี่มัน มันทุกข์ทรมานมาก ตรงข้ามนะคนที่ได้คู่ที่ไม่ถูกใจตอนที่อยู่ด้วยกันนี่ทรมานมาก แต่พอคนใดคนหนึ่งจากไปนี่จากลงนรกเหมือนขึ้นสวรรค์เลย เพราะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าคุณตาคนเนี้ย แกได้คู่ที่ถูกใจนะ และทำให้แกหายเหงา แต่ มันก็ชั่วคราวนะ ถ้าเกิดว่า ฝ่ายหญิงเนี่ยเกิดตายไปก่อน แม้คุณตาจะโชคดีอายุยืนนะถึง เก้าสิบถึงร้อยปี แต่ว่า ก็คงจะทุกข์มาก งั้นทางที่ดีเนี่ยอย่าไปหวังพึ่งคู่ชีวิตนะ ว่าทำให้เราหายเหงาหรืออยากจะหวังพึ่งลูกนะ ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยหายเหงา ต้องรู้จักพึ่งตนเองให้ได้นะ นั่นคือเรียนรู้ที่จะอยู่ กับตัวเองอย่างมีความสุข การที่ไปหวังพึ่งคนอื่น ว่าช่วยทำให้เราหายเหงา โชคดีนะถ้าเจอ แต่ถึงเจอก็ เป็นโชคดีชั่วคราว เพราะสุดท้ายก็ต้อง พลัดพรากจากกัน ดังนั้นการอยู่กับตัวเองให้ได้นี่สำคัญมาก อย่าไปคิดว่ามีโทรศัพท์มือถือแล้วจะช่วยทำให้หายเหงา หลายคนนี่โทรศัพท์มือถือไม่ได้ช่วยเลยแถมทำให้แย่สินะ เพราะพอเล่นโทรศัพท์ไปนานๆก็ตกเป็นเหยื่อของผู้มิจฉาชีพแก๊ง call center บางคนนี่ ดูโทรทัศน์ทั้งวันเลยเพราะเหงา และช่องที่ชอบมากคือช่องที่เกี่ยวกับการเมือง เพราะดูแล้วติดใจ มันมีความโกรธความเกลียดผสมผสาน ก็เลยกลายพวกอินการเมืองคนแก่เดี๋ยวนี้ก็อินการเมืองเยอะนะ จนกระทั่ง ไม่มีความสุขและแถมระบายความทุกข์ให้กับลูกหลาน และที่สำคัญคือพอป่วยติดเตียงเนี่ย ถ้าไม่รู้จักอยู่กับตัวเองนี่มันทรมานมากนะ ไอ้การอยู่กับตัวเองให้ได้นี่สำคัญมาก และไม่ใช่ว่าไปไปเรียนรู้เอาตอน ที่ต้องอยู่คนเดียวนะ ต้องฝึกตั้งแต่ตอนนี้ เป็นมิตรกับตัวเองให้ได้ คนที่เป็นมิตรกับตัวเองไม่ได้อยู่กับตัวเองไม่ได้นี่ ลำบากนะ หลายคนเนี่ยเป็นหนุ่มเป็นสาว โดยว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นสาว อยู่กับตัวเองไม่ได้อยากมีแฟน ไปหาใครก็ได้มาเป็นแฟนพอได้มาแล้วปรากฏว่า ผิดหวังอย่างรุนแรง เพราะว่าผู้ชายนี่แย่มาก ก็กลายเป็นว่าตัวเองนี่ทุกข์ทรมาน บางคนนี่ได้คู่ที่ เป็นคู่กรรมนะ สุดท้ายก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ทุบตีกัน บางทีถึงกับล่อให้เกิดการทำร้ายกันถึงตายก็มี นะถ้าไม่ฆ่าเขาก็ฆ่าตัวเองตายเพราะทน ทนอยู่กับอีกคนไม่ได้ อันนี้มันก็เป็นความทุกข์ของคนสมัยใหม่ ที่ ไม่รู้จักการอยู่กับตัวเอง ไปอยู่กับวัตถุสิ่งเสพมาก มันก็เพลินนะ กินดื่มเที่ยวเล่นชอบเนี่ยก็เป็นความสุขของคนสมัยนี้ แต่พอถึงเวลาที่ทำอย่างนั้นไม่ได้นี่ มันจะทรมานมาก แล้วก็ทำให้หาทางออกที่เป็นโทษกับตัวเองในที่สุด ถึงแม้จะโชคดีนะได้คู่ที่ดี แต่ก็ชั่วคราวเท่านั้นแหละ ถึงเวลาที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายจากไปนี่อันนั้นแหละคือ การลงนรกเลย จนกว่าจะอยู่กับตัวเองให้เป็นได้ ก็จะ มีความสุขไม่ว่าเวลาแก่ เวลาป่วย หรือยามพลัดพรากสูญเสียก็ยัง รักษาใจให้ปกติได้